บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คนเก่าต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เงื่อนไขเข้มข้น เข้มงวดมากขึ้นค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญค่ะข่าวดีของคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทั่วประเทศรายเก่าค่ะคุณผู้ชมแล้วก็กลุ่มที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ท่านจะได้รับสิทธิ์ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อแบบอัตโนมัติ เติมเงินจากทางกระทรวงการคลังเข้าไปในบัตร สามารถใช้จ่ายได้ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 นี้พร้อมกันทั่วประเทศ ส่วนวงเงินรับสูงสุดถึง 1,000 บาทหรือไม่ติดตามรายละเอียดกันค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศวันนี้ บอกเล่าข่าวดีจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่งกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้กระทรวงการคลังได้เสนอหลักเกณฑ์การเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ แล้วก็ให้ทางครม.อนุมัติ ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งหมายความว่าบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ยังคงไม่นำเข้าครม.และต้องรอต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นข่าวดีสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังคงได้รับสิทธิ์ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อทันทีหากดำเนินการโครงการคนละครึ่งเฟส 4 นะคะ ก็จะควบคู่ไปกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่า ส่วนวงเงินรอติดตามการประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งว่าจะได้รับสูงสุดถึง 1,000 บาทหรือไม่ค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเกณฑ์ของบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ที่จะมีการนำระบบ AI มาใช้ในการพิสูจน์แล้วก็ยืนยันตัวตน รวมถึงระบบข้อมูลต่างๆ ที่จะมีการเชื่อมโยง แล้วก็มีหลักเกณฑ์ในการคัดกรองที่เข้มงวดมากขึ้นค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นรายได้ครัวเรือนนะคะ ทรัพย์สินทั้งราคาบ้านที่ดินรถยนต์ สลากออมทรัพย์เป็นต้นค่ะส่วนคุณสมบัติเบื้องต้นก็ต้องเป็นสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี รายได้ทั้งครอบครัวไม่เกิน 200,000 บาท ไม่มีทรัพย์สินทางการเงินหรือว่าเงินฝากนะคะ ใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็จะมีการเปิดจุดให้ลงทะเบียนผ่านมือถือหรือว่าระบบออนไลน์ ส่วนคนเก่ารายเก่าทั่วประเทศต้องลงทะเบียนใหม่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของทรัพย์สินต่างๆนะคะ ก็เหมือนเดิมเลย บ้านที่ดินไม่เกิน 25 ตารางวา ห้องชุดไม่เกิน 35 ตารางเมตรกรณีที่อยู่อาศัยทำกินไม่เกิน 10 ไร่หรือว่าไม่ใช่พื้นที่การเกษตรแต่ว่ามีพื้นที่ไม่เกิน 1 ไร่นั่นเองค่ะส่วนเกณฑ์ต่างๆนะคะ ที่หลายคนสงสัยตอนนี้กระทรวงการคลังก็กำลังเตรียมเข้าครม.ค่ะ แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ยังไม่ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่แน่นอน เพราะจะทำให้คนที่ถือบัตรคนจนรายเก่าทั่วประเทศยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิม วันที่ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ 2565 นี้นะคะ กระทรวงการคลังก็จะเติมเงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เหมือนเดิมตามปกติยังคงใช้สิทธิ์ได้นะคะ ในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเดือนละ 200-300 บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือน แล้วก็ค่ารถโดยสารบขสไฟฟ้าสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในกทม แล้วก็ปริมณฑล 500 บาทต่อเดือน ตรงนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ นี่ก็คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ